จากสถานการณ์ฝนที่ตกลงมาเกือบแทบทุกวันนะครับแล้วก็ตกหนักในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการ ปัญหาที่ตามมาก็คือเกิดน้ำท่วมขังนะครับในหลายพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการ ก็ทำให้ส่วนราชการนะครับได้เรียกประชุมนะครับเพื่อทำการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมครับ คือจากปริมาณฝนที่ตกลงมาในขณะนี้ก็เกิดจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันของประเทศไทย ก็ทำให้พื้นที่สมุทรปราการหลายแห่งนะครับได้รับผลกระทบ จากฝนตกแล้วก็เกิดน้ำท่วมขังโดยเฉพาะประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนตามแนวที่ลุ่มต่ำในฝั่งอำเภอพระสมุทรเจดีย์แล้วก็ฝั่งของอำเภอเมืองสมุทรปราการ คือหากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องมากกว่า 60 มิลลิเมตรนาน 2 ชั่วโมงขึ้นไป ถนนที่อยู่ในแนวที่ลุ่มต่ำก็จะได้รับผลกระทบนะครับเกิดปัญหาน้ำท่วมขังเพื่อรอการระบายทันทีครับ ด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำโดยนายสุภมิตร ชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ได้มีหนังสือแจ้งประชุมหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อหารือถึงปัญหาน้ำท่วม โดยเฉพาะถนนพุทธรักษาในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลแพร่กษา เกิดปัญหาน้ำท่วมขังเนื่องจากว่าเครื่องสูบน้ำนั้นเกิดการชำรุดไม่สามารถนำมาสูบระบายน้ำนานได้ 3-4 ชั่วโมง ทางจังหวัดจึงมีหนังสือประสานไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งเพื่อระบายน้ำลงสู่ลำคลอง ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ไปฟังเสียงของนายวัฒนาสาคร ซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการ ได้ให้สัมภาษณ์ถึงแนวทางในการป้องกันแก้ไข แล้วก็บรรเทาปัญหาน้ำท่วมขังเพื่อ รอการระบายครับ
ครับสวัสดีครับ ผมพัฒนาสาครนะครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการนะครับ การฐานะที่เป็นฝ่ายเลขาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือฝ่ายเลขากองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เราได้มีการเตรียมพร้อมนะในส่วนของการปรับปรุงแผนเผชิญเหตุนะและก็จะทำคำสั่งตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดกรณีเกิดอุทกภัยเรียบร้อยแล้วซึ่งในส่วนนี้เองท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ได้สั่งการให้มีการประชุมคณะเล็กนะฮะสายทางหรือจุดที่มีน้ำท่วมขังรอการระบายในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะท่านการได้มีการสำรวจและก็จัดประชุมกลุ่มเล็กไปทั้งหมด2ครั้งแล้วนะซึ่งในวันนั้นเองนะครับเราก็ได้มีการพูดถึงจุดที่มีน้ำท่วมขังนะเป็นประจำและก็ รอการระบาย จำนวน3จุดด้วยกันนั้นสาเหตุหลักๆก็คือเกิดจากจังหวัดสมุทรปราการถ้าเกิดฝนตกมากกว่า60มิลลิเมตรนะ60มิลลิเมตรติดต่อกัน2ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยจะเกิดกรณีปัญหาน้ำท่วมขังรอการระบายบนผิวจราจรทันทีในส่วนของถนนสุขุมวิทนะบริเวณแบริ่งหรือสุขุมวิท107นะครับแผนทางหลวงชนบทนะครับนะที่มีการแก้ไขปัญหานะได้งบประมาณมายกระดับถนนนะขึ้น 25-30 เซนติเมตรนะครับก็จะได้รับจัดสรรในปี 68 แต่ว่าก็คาดว่าจะไม่ทันหน้าฝนนี้เพราะฉะนั้นในการเตรียมพร้อมในส่วนนี้ก็จะมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วก็มีการระบายน้ำลงระบบระบายน้ำพร่องน้ำไว้ล่วงหน้านะครับจากนั้นก็ได้มีจัดดูดโคลนนะดูดเลนในท่อนะเพื่อที่จะให้ระบบระบายน้ำได้เกิดระบายน้ำได้รวดเร็วนะครับก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วในส่วนนี้ในส่วนของถนน พุทธรักษานะฮะบริเวณตลาดรัศมีหรือที่เราเรียกว่าแพร่กษาถนนแพร่กษาเป็นเขตรับผิดชอบของเทศบาลเมืองแพร่กษานะครับที่ได้รับโอนถนนมาจากทางแขวงทางหลวงในส่วนนี้เองนะเมื่อ วันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาที่เกิดกรณีน้ำท่วมผิวถนนค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการแชร์กันในโซเชียลนะครับเนื่องจากว่าวันนั้นเองนะระบบเครื่องสูบน้ำนะมีของ เทศบาลที่ติดตั้งไว้แล้วเนี่ยระบบไฟฟ้าเสียนะครับก็ได้ร้องขอการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำ ใช้ระบบน้ำมันจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดและไปเพิ่มเติมให้จำนวน 4 ชุดด้วยกันซึ่งตอนนี้เองนะหลังจากนั้น ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วแล้วก็ระบายน้ำในวันนั้นเองก็ใช้เวลานานพอสมควรประมาณ 3 ชั่วโมง ตอนนี้ฝนตกลงมาหลังจากวันที่ 7 เมษายนเป็นต้นมาเนี่ยก็เมื่อเครื่องสูบน้ำสามารถทำงานได้ดีก็จะไม่มีน้ำท่วมขังในถนนแพร่กษานะหรือถนนพุทธรักษานะครับ